มา
ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
การ
พี่ดูติดตาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อธิบายให้ฟังก่อนว่าประเด็นที่มันเกิดดราม่าเนี่ยมันเกิดการสื่อสารเข้าใจผิดระหว่างลุงกับพี่อุ๊บนะ คือวันนั้นอ่ะมันมีการถ่ายงาน ซึ่งตอนถ่ายงานไประยะหนึ่งอ่ะ มันเป็นการพักเบรกซึ่งลุงก็เข้าใจผิดว่า งานมันเสร็จแล้วแต่ความจริงงานยังไม่เสร็จและจังหวะพอดีที่ว่าน้องไอซ์เนี่ยเขาไปหาลุงไม่เจอกันนานทุกคนก็รู้ว่าไอซ์กับลุงเขาสนิทกันใช่ไหมทีนี้ลุงก็ไปอยู่กับน้องไอซ์จนพี่อุ๊บอ่ะเขาเรียกว่าน้อยใจที่ว่าทำไมลุงอ่ะไม่ให้ความสำคัญกับงานทำไมถึงให้ความสำคัญกับน้องไอซ์มากเกินไปและงานมันก็ยังไม่เสร็จประมาณนี้ซึ่งวันนั้นพี่อุ๊บก็ประจำเดือนเพิ่งหมดด้วยโอเค แกไม่ได้กินผู้ชายมาหลายวันใช่ไหมเราก็เข้าใจแกนะว่าคนประจำเดือนหมดแกเป็นใบใบทองไง เนี่ยเริ่มต้นตรงนี้แค่นี้ แต่ประเด็นอ่ะ พอมันเกิดเรื่องราวก็มีการโพสต์ที่เราเห็นเห็นนะโพสต์น้อยจงน้อยใจโพสต์ต่อว่ากันเนี่ยก็ด้วยอารมณ์ของคนโกรธซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเนี่ยเขาเรียกว่าหันหลังคุยกันแต่วันนี้ผมก็จับให้หันหน้าคุยกันไงพอหันหน้าคุยกันปั๊บพี่อุ๊บเห็นความหล่อของลุงพลปั๊บ อ๋อนี่ครับ มันก็เป็นภาพที่ดีไงทีนี้ แค่เนี้ย
แล้วตอนนี้คือเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วก็คือรับงานกันเหมือนเดิมแล้วผมก็ขอร้องทุกคนว่าขอให้ครั้งนี้มันเป็นบทเรียนและขอให้มันเป็นครั้งสุดท้ายอย่าให้มันเกิดขึ้นกับพี่อุ๊บกับลุงพลเลย
ลุงพล